สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะคะ และก็จะต้องบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้มีดาวหลายดวงทำการโคจรโยกย้ายราศีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ซึ่งการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธนั้นสมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้จะมาพูดโดยภาพรวมค่ะ ก็จะเหลืออีก 3 ดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นั่นเองนะ จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีเราก็จะมาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์และกลุ่มดาวอื่นๆทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ สมัยขอเริ่มที่ดาวพระอาทิตย์เป็นดวงแรกนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ เมื่อวันที่ 14 มกราคม ปี 2565 ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกร นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของคุณนั่นเองนะคะ และมาในครั้งนี้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งดาวพระเสาร์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้นะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟค่ะ ดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวธาตุไฟค่ะ ไฟกับไฟเมื่อมาเจอกันย่อมเป็นไฟกองใหญ่ขึ้นนะคะ และในเรือนปุตตะนี้จะต้องบอกว่าเป็นเรือนของอารมณ์ เป็นเรือนของบุตรบริวาร เป็นเรือนของสิ่งใหม่ รักใหม่ เงินใหม่ งานใหม่ และเป็นเรือนของเรื่องของไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มันสมองต่างๆนานานะคะ ถ้าจะพิจารณาไปที่เรื่องของอารมณ์เลยเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวหงุดหงิดใจ มีอะไรมากระทบต่อจิตใจของคุณ คุณจะวีนได้ง่าย คุณจะหงุดหงิดง่าย คุณอาจจะไม่ได้วีนกับบุคคลคนนั้นที่มาพูดกับคุณโดยตรง แต่คุณอาจจะไปบ่นให้คนอื่นฟัง หรือคุณอาจจะรู้สึกไม่ดีกับตัวคุณเอง อยู่คนเดียวเงียบๆบ่นกับตัวเอง ว่าไม่พอใจเลยเขามาทำลักษณะแบบนี้กับคุณ หรือเขามาพูดแบบนี้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ อารมณ์แปรปรวนง่ายนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ แต่ในเกณฑ์ในเรื่องของสมองในเรื่องของไอเดีย ช่วงนี้ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่คุณใช้ความคิดเยอะใช้สมองเยอะค่ะ บางครั้งชาวลัคนาราศีกันย์ก็อาจจะมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของงาน มีสิ่งใหม่ มีไอเดียใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกันอาจจะเป็นลักษณะที่คุณได้ไปเรียนรู้ ได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือได้เป็นจังหวะที่เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่การที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงนี้ คนรอบข้างจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีนะ โดยเฉพาะบุคคลที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือบุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ อย่างเช่นบุตร บริวารพนักงานลูกน้องของคุณ หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระอังคารค่ะจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุในช่วงวันที่ 16 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์กินระยะเวลาประมาณ 45 วันนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารมาในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธอยู่ในเรือนพันธุก่อนหน้านี้อยู่แล้ว และดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ไม่พอเท่านั้นในวันที่ 19 มกราคม ดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะโคจรมายังเรือนพันธุเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าในเรือนพันธุตรงนี้นะคะ ก็จะมีถึง 3 ดวงดาวเลยนะที่มาครองอยู่ในเรือนพันธุนะคะ แน่นอนค่ะ มันต้องมีเรื่องวุ่นวุ่นมีเรื่องยุ่งยุ่งเกี่ยวกับคำว่าพันธุอย่างแน่นอน พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของคุณ พันธุหมายถึงคนในครอบครัว หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง พันธุยังหมายถึง ตำแหน่งหน้าที่การงานและยังหมายถึงโชคลาภได้เช่นเดียวกันนะคะ การที่ดาวหลายดวงโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุ ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีเกณฑ์จัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของคุณแน่นอนค่ะ บางคนอาจจะเป็นการจัดการแล้วทำให้เสียเงิน บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการจัดการแล้วได้เงิน อย่างเช่น มีการแบ่งที่แบ่งทางไปขาย หรือบางคนอาจจะมีการซ่อมแซมปรับปรุงสถานที่ทำงานออฟฟิศสำนักงานของคุณ ซื้อของใหม่เข้าบ้าน ซ่อมรถ maintenance รถ ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่เช่นนั้น ถ้าใครไม่ได้จัดการเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เลยนะ ก็จะเป็นลักษณะของญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ภายในบ้านเดียวกันของคุณ หรือ ญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบาย หรือตัวคุณอาจจะมีปากเสียงกับคนเหล่านั้น มีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่พอเท่านั้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดในช่วงนี้นะที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเข้าทำงานแทนบุคคลอื่นเข้ารับตำแหน่งแทนบุคคลอื่นจะเป็นชั่วคราวหรือถาวรก็แล้วแต่นะคะแต่มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไปรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติมถ้าไม่ได้ไปทำงานแทนคนอื่นก็อาจจะเป็นลักษณะที่มีภาระหน้าที่มากขึ้นกว่าเดิมต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนจะยุ่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะดาวพระอังคารค่ะที่มาอยู่ในเรือนพันธุตรงนี้มาเจอกันกับดาวพระพุธอย่างที่สมัยบอกไปซึ่งดาวพระอังคารและดาวพระพุธนั้นเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่ขัดแย้งกันนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาค่ะคุณจะสื่อสารกับใครคุณจะติดต่องานกับใครหรือจะซื้อมาขายไปอะไรก็ตามแต่ที่มันต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจะต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของคำพูดคำจาระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆที่คุณจะต้องเซ็นหรือคุณจะมาเป็นพยานอะไรก็ตามแต่หรือคุณนะคะเป็นคนพิมพ์คนเขียนเป็นคนที่ไปคอมเมนต์ทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ตต่างๆเลยนะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้เพราะฉะนั้นจะพิมพ์จะเขียนจะพูดอะไรจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนจะดีที่สุดค่ะนะเพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณมันจะมีผลกระทบต่อตัวคุณอย่างแน่นอนไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนั่นเองค่ะส่วนดาวพระอังคารนะคะก็เป็นคู่มิตรกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะค่ะการคิดการอ่านการลงมือทำของคุณในช่วงนี้มันจะก่อให้เกิดเงินค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้จะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้มันต้องเป็นการลงมือดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของการลงมือเป็นตัวแทนของการลุยการพยายามการต่อสู้เป็นตัวแทนของยานพาหนะและเป็นตัวแทนของอาวุธด้วยเพราะฉะนั้นงานใดที่คุณต้องลงมือทำมากๆต้องคิดหรืออาจจะต้องมีการติดต่อประสานงานหรืออาจจะมีการเดินทางใช้ยานพาหนะในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเกณฑ์ดีและราบรื่นและดาวพระอังคารอย่างที่สมัยบอกไปมันเปรียบเสมือนอาวุธตรงนี้มันก็จะเป็นอาวุธที่คุณจะต้องใช้ในการดำเนินปฏิบัติเพื่อให้ก่อเกิดเงินอาจจะเป็นเทคนิคอาจจะเป็นกลยุทธ์อะไรของคุณบางอย่างที่มันจะต้องมีเข้ามาใช้ในช่วงนี้นะคะรวมถึงชาวลัคนาราศีกันคะในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณพยายามจัดการต่างๆให้ดีขึ้นอาจจะเป็นลักษณะของโดนกดดันหรือคุณอาจจะกดดันตัวเองก็ตามแต่นะมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นตัวคุณให้คุณอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้อย่างที่สมัยบอกไปนะคะ ประกอบกันกับดาวธาตุไฟที่โคจรมาเจอกันในครั้งนี้ด้วย มันทำให้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นแปรปรวนด้วย โดนกระตุ้นด้วย เกิดแรงกดดันด้วย มันทำให้คุณอาจจะคิดมากหน่อย หรืออาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาส่งผลในเรื่องของการพักผ่อนอาจจะนอนไม่หลับ หรือเครียดลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึงสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจสำหรับใครที่ยังโสด อาจจะเจอคนหน้าเด็ก หรืออาจจะเจอคนที่เด็กกว่าคุณเลยก็เป็นไปได้นะคะ และเขาเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคนใกล้ตัวค่ะ จะไม่ใช่คนห่างไกลอะไร ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว จะต้องบอกว่าในช่วงนี้อาจจะมีปากเสียงกันในเรื่องของการเงินการทองนะ ต้องคุยกันดีๆ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆจัดการทีละปัญหาจะดีที่สุดค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันย์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ